สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ บรรยากาศตอนเที่ยงๆครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเวที วันนี้ต้องขอบคุณน้าจอย กับพี่หนุ่ย พี่หนุ่ยนะครับผมที่ เพิ่นอั่นเช่าห้องไว้ให้ อยู่ตรงข้ามนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยได้นอน เอาวันนี้ก็ จวดจาดฟาดบึ้มครับพี่น้อง ทางอุดรอย่าลืมให้กำลังแรงใจครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับ นี่เวทีเขาก็ตั้ง แล้วครับ เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว นะครับ เมื่อวานบ่ได้ถ่ายคลิปเลยพี่น้อง เพราะว่าอั่น นอนว่าซั่น นอนน็อกเอาต์เซลเลย พื้นที่สะดวกสบายครับ สะดวกสบาย บรรยากาศตอนเที่ยงครับ เราไม่กลัวแดดนะครับ เพราะว่าเรา เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ผู้อยากเบิ่งก็อยากเบิ่งเนาะพี่น้อง พื้นที่แห้งครับ
อีกว่ามาเฮ็ดแล้ว
ฮะ
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว ล่าสุดเราพ้อกันอยู่ไสเหรออยู่ทางพุ่น
เอาวัดพุทธะโอ้ยวัดพุทธะน่ะแหม่วัดป่าเร่ไร่น่ะนะ
อ๋อ
พ่อพ่อซื้อไร่บ่
สวัสดีครับ
ดีว่าดี
นึกโอ้ยคือสบายแท้
คนอีกแล้วว่าเราเฮ็ดเด็กจริงในร่องเมืองอะนะ
บ่เออเราเฮ็ดดีอยู่
มันจัดสถานที่ซอยเขา
พี่เบิ่มพี่เบิ่มพี่เบิ่ม
เออ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคน
ได้ผัวใหม่ไป
ตุ๊กแกผีคนเดียวค่ะ
ผัวเก่าน่ะบ่
อันผู้เก้าลาผู้ว่าไปยามอยู่โรงพยาบาลนั่นล่ะ
เห็นมาเฮ็ดเราว่าเราเคยเฮ็ดให้การใช้การใช้แม่น
แม่นแม่นแม่น
ผู้แรกคิวแรก
เลยแม่น
คิวแรกเลยมื้อนั้น
เราซื้อไร่ซั่นดอกว่าการใช้หัวใจเดิมน้องไส้ล่ะซั่นดอก
กำลังจมกันอยู่ว่าสิเห็น
เราคือรู้จักเราซั่นรู้จักกันเนาะ
จักกันซาวปีล่ะ <laughs> โอ้มื้อนี้แดดดีคักพี่น้อง
ประมาณยี่สิบปีแล้วรู้จัก
อืม
นี่ล่ะ
ก็ดีใจเด้ได้เห็น
เอาเฮ็ดจักหน่อยจั่งสิมาเฮ็ด
จ้าเดี๋ยวเฮ็ดเลยพอก่อนโอ้ให้คนพี่ก่อน
พุ่นเล็บ เออ
เอิ้นเอิ้นพอแล้วสิบ่จ่ายเงินแล้วว่ะ
ใช่ คนสิมีบ่มื้อนี้
ย่านล้นสังกะสี
ย้านล้นบ่
วันเสาร์พร้อม
อีหลี
วันเสาร์
แม่นคนหลายแท้
ครั้งแรกที่มาด้วย
แต่จองไว้แต่ปีไก่นะ
แม่นบ่
ให้
นี่ล่ะ
ของของไผของเจ้าบ่
ให้ซอบเบียร์นำกันนำกัน
อ๋อ เอ้า บ่รวยน้อยก็รวยหลายมื้อนี้ บ่ขาดทุนรวยน้อยรวยหลายเท่านั้น
จ้างเฮ็ดเล็บด้วยนำเด้อ
ปีไก่กับปีไก่เฮ็ดนำกันนี่น่ะ
บ่
ปีไก่เฮ็ดนำกัน ปีนี้ก็จองไว้ที่คิวแล้วลงอุดร
จ้างเฮ็ดเล็บด้วยเล่าแล้วเด้อมื้อนี้
สุดยอดแล้วพี่เบิ่มรวยรวยรวยถ่ายคลิปให้เขาเบิ่งก่อน
อ่าเอา
ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้พี่ครับพี่น้อง บ่รวยน้อยก็รวยหลายมื้อนี้ อ้อมกว้างๆเด้อมื้อนี้ โอ้ กินแต่น้ำเป๊ปซี่ เมียไปไสล่ะ เมียมาไป เมียบ่ทันมา มีเมียแล้วบ่
บ่มี
มาคุยกันก่อน
บ่มี บ่มี
คือว่าออกตรงออกเต้นวะ เต็ม มันมีเมียยัง
ยัง
ฮะ
ยัง
มีแล้วใช่ไหม
ยังไม่มี
เออมีแล้ว
ยังไม่มีไปออกมาใหม่แล้วนะ
อะไร เท่าไหร่อ่ะ ของอะไรนี่ สิบสองบ่อืม เครื่องไหนได้สั่น ผู้ใด โอ้ทุ่ม ไอโฟน เดี๋ยวก็สิว่าใส่ไม้อยู่ เดี๋ยว พวกแบงทุ่ม ไอโฟน พี่น้อง ไผสิบ่มักเนาะทุ่ม ไอโฟน เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกกับเกี่ยงอยู่ เกี่ยง สองหมื่นเท่าไหร่นะ แต่ว่าเครื่องมันน้อยกว่าเครื่องนี้มันบ่ อันนี้มันอันนั้นสิบสี่ใช่ไหม อันเพราะ อันนี้อ่ะ เอออันนี้ใหญ่เครื่อง เอาพี่น้องมีแรงมามวนน้ำกันเด้อครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับพี่น้อง นอนหลายแล้วพี่น้องนอนหลายแล้ว อ่า นอนเยอะแล้ว แต่ว่าแดดดีครับพี่น้องครับ อู้ แหลกลีแหลกดี บรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับ โรงพยาบาล น่าจะจอดได้ คุณกำลังใจเด้อครับพี่น้องกำลังใจลำเพลิน Official นะครับผม บรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะ ตอนนี้เวลาเที่ยงห้านาทีนะครับ เที่ยงห้านาทีครับ ติดกับเซเว่นพอดีครับพี่น้อง เซเว่นใหญ่นะครับ เซเว่นไม่เล็กครับเซเว่นใหญ่ โอ้ โอ้ฮ้อนฮ้อน ร้อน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  ร้อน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  ฮ้อนบ่ทางพี่ ใครอยู่มีโฮม มื้อนี้เราไปไสเกาะขอนแก่นเด้เนาะ ในเมืองขอนแก่นครับผม ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องบรรยากาศยาม เที่ยงๆ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ